วัสดีด้วยครับผมนะ Jumboh Guitar Fire ครับโอ้โหนะครับวันนี้มาอีกแล้วนะครับสำหรับเจ้า HX STOM นะครับโอ้โหนี่ตัวใหม่ล่าสัตว์เอ้ยล่าสุดนะครับโอ้โหนี่เลยครับเดี๋ยวปัดฝุ่นนิดนึงนะครับโอ้โหใหม่มากๆตัวนี้จัดไปนะครับนะใครที่ซื้อของกับ Jumboh Guitar Fire เราจะลงนะครับทั้งการอัปเดตนะครับทั้ง IR ทั้ง Preset เพียบเลยกันนะครับอ่ะเดี๋ยวดูตรงนี้นะครับดูความใหม่ของเขาเฉยๆแต่มาดูหน้าจอนี้แล้วกันโอ้โหนี่เลยครับตอนแรกเนี่ยมาเนี่ยนะครับไม่มี IR สักอันเดียวนะครับนี่ดูนะครับผมลงให้อ่ะคุณลองนับดูนะครับ นี่เลยครับดูเป็นตัวเลขเอาก็ได้ครับนี่ครับโอ้โหคือเยอะมากๆเยอะมากๆเยอะมากๆลงให้แบบสุดเลย ผมลงให้128อันแล้วยังไม่หมดอีกนะครับนี่เห็นไหมครับโอ้โหคือมันเยอะมากๆนะครับนี่ดูเห็นไหมครับแล้วมีโฟลเดอร์อื่นๆเนี่ยเข้ามาอีกเพียบนี่เห็นไหมครับ โอ้โหคือแบบ เนี่ยแหละครับนะฮะมันสมควรแล้วนะครับที่ มีลูกค้ารักใคร่แล้วก็มีลูกค้าที่อยากจะซื้อหากันเพราะว่าเราลง IR นะครับบางตัวก็ซื้อมาบางตัวก็ได้มาฟรีมั่งบางตัวก็ได้รับการบริจาคมามั่งอะไรเงี้ยเราก็ลงให้แบ่งปันให้นะครับ IR ไม่พอนะ preset อีกอ้าว นะคุณจะเอาเสียงอะไรนี่นะครับโอ้โหลงให้32เลยนะครับ32แบงค์กันไปเลย นะครับอ่ะนะครับ Friedman เหรอครับจะเป็น pop preset หรือว่าจะเป็น rock preset หรือว่าจะเป็น sur preset หรือจะเป็น crunch Jumboh Guitar Fire นะครับ clean นะครับ sur ต่างๆโอ้โหนี่ครับ โอ้โหคือแบบ เฮ้ย มันคุ้มมากอะนะครับคุณไม่ต้องไปหาซื้อ IR ไม่ต้องไปหาซื้อ preset นะครับให้มันวุ่นวายเลยนะครับผมลงให้คือต่อสาย USB นะครับต่อสาย USB เข้ามาที่นี่เลยเห็นไหมครับ เนี่ยครับเป็นไงครับทดสอบให้ดูเลยว่า USB ทำงานได้ปกตินะครับแล้วก็ preset ต่างๆเนี่ยนะครับกดได้ปกติเลยนะครับนี่เห็นไหมผมกดให้ดูเลยนะครับนี่ครับนะเราตั้งเป็น preset นะครับ bank up bank down อะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับอันนี้เขาตั้งไว้เป็นอะไรนะ แล้วแต่เราจะตั้งนะครับนะจริงๆแล้วเนี่ยก็ควรจะตั้งเป็น bank up bank down ก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับนะเดี๋ยวเราตั้งให้อีกทีนึงวันนี้เราให้ชมความใหม่และความพิเศษนะครับของสิ่งที่เราอัดให้คุณนี่เลยครับบอกเลยว่าเราไม่ได้ขายกันเพียงอย่างเดียวนะครับเราทำการ set up ลงไฟล์ลง IR ให้อีกนี่นะครับนี่คือร้าน Jumboh Guitar Fire นะครับต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนที่อุดหนุนนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ให้ IR มาด้วยให้ preset ให้โน่นให้นี่นะครับนะรู้ว่าเราทำก็เรียกกิจกรรมแบบนี้นะครับ process แบบนี้ก็แบบว่าสนับสนุนการให้การจะได้เอาไปแบ่งปันกับเพื่อนๆชาวมือกีตาร์ในเมืองไทยกันนะครับนะต้องขอบคุณมากๆจริงๆหรือว่าใครแบบว่าเอ้ยอยากได้ IR หรือว่าอยากได้ preset ยังไงก็ลองติดต่อสอบถามกันได้ นะครับนะก็ จัดมา inbox กันมาได้เลยนะที่ Facebook Jumboh Guitar Fire หรือว่าโทรมาหรือว่าไลน์มาก็ได้จริงๆเนี่ย ไม่อยากให้โทร <laughs> อยากให้ เขาเรียกว่า inbox แชทมาก่อนดีกว่าเพราะบางทีเนี่ยผมอัดคลิปอยู่อย่างเงี้ยนะครับมันไม่สะดวกในการรับสายนะครับผมต้องพูดตรงนี้เลยเนี่ยบางทีเนี่ยของเขินเข้ามาเนี่ยครับผมก็ต้อง test ผมก็ต้องทำการถ่ายคลิปวิดีโออยู่อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่สะดวกในการรับสายนะครับ ถ้าคุณโทรมาแล้วเราตัดสายทิ้งนั่นหมายความว่าเราอัดคลิปอยู่ <laughs> ถูกต้องไหม เราจะฮัลโหลพี่ผมอัดคลิปอยู่พี่เดี๋ยวก่อนแค่นี้นะพี่อะไรอย่างเงี้ยบางทีเนี่ยมันเข้าไปในคลิปเนี่ยนะครับนะมันจะรบกวนผู้ฟังคนอื่นนะครับผมก็เลยจำเป็นว่าบางทีเนี่ย ถ้าโทรมานะครับ ก็อาจจะอัดคลิปอยู่อาจจะจำต้องขออภัยที่ต้องตัดสายทิ้งก่อนแล้วก็ เดี๋ยวจะโทรกลับหรือไม่ก็FaceTime กันหรือไม่ก็ แชท call กันอะไรก็ว่าไปเนาะ ต้องบอกเป็นแบบนี้เลยนะกันนะครับนะตัวนี้ใช้งานได้ปกตินี่ครับผมชอบจริงมันเท่มากจริงนะ Line 6เนี่ยนะครับเขาทำมาเนี่ยนะครับคือปุ่มเนี่ยนะครับเห็นไหม นะครับปุ่ม volume เนี่ยเอ้ยมันกดได้อ่ะดูดิมันกดได้ไหม บางคนบอกว่าเฮ้ยตอนแรกนะครับผมงงเลยตอนแรกผมก็บอกตรงๆว่าผมก็โง่เหมือนกันนะเอาจริงเฮ้ยจะทำให้ยากทำไมวะมันปรับยังไงวะหมุนอย่างนี้ไม่ได้เฮ้ยทำไมที่ไหนได้ push นะคุณต้องอ่านด้วยนะครับมันมีเขียนว่า push push คือกด เห็นไหมมันเด้งออกมาได้ นะครับมันกลับเข้าไปได้มันเด้งออกมาได้เห็นไหมหมุนเสร็จปุ๊บนะครับสมมติหมุนไว้ตรงกลางอย่างนี้แล้วก็กดเข้าไป เห็นไหมโอ้โหนี่ครับตอนแรกผมมาใหม่ๆก็ต้องศึกษานะครับต้องเรียกว่าโง่กันเลยทีเดียวเชียว <laughs> นะครับโหมดต่างๆนะครับอันนี้อยู่ที่เราจะตั้งนะครับนี่ครับใช้งานได้หมดนะครับอันนี้คือแล้วแต่เราจะตั้งนะอันนี้คือมันไม่ได้ตั้งไว้นะครับมันไม่ได้ตั้งไว้เนี่ยครับนะมันก็จะติดบ้างไม่ติดบ้างอะไรบ้างนะครับนะอันนี้นะครับมันอยู่ที่เราตั้งนะครับเห็นไหม แล้วก็จะมั่วหน่อย <laughs> นะครับพอดีมันต่อกับคอมพิวเตอร์อยู่นะครับมันก็เลยจะ run ช้านิดหนึ่งนะครับนะต้องถอดสาย USB ออกหน่อยนะครับนะเดี๋ยวมันก็จะ run แบบปูดปาดเลยนะครับโอเคอันนี้คือเราถ่ายดูคร่าวๆนะครับนะวิธีการเขาเรียกว่าการ นำเสนอสินค้าหรือการขายสินค้านะครับในร้านของ Jumboh Guitar Fire ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ครับก็จะมี IR เนี่ยคุณดูเห็นไหมครับโหตอนแรกคืออยากให้เห็นตอนแรกแต่ไม่ได้ถ่ายไว้อันนี้คือผมลงเสร็จแล้วเพราะว่ามันใช้เวลาโหลดอันนี้ค่อนข้างจะนานนิดหนึ่งนะครับผมก็เลย ลงก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยถ่ายทีเดียวนะครับก็คือว่า ไม่มีสักอันเลยนะครับ IR เนี่ยนะครับแผงเนี่ยนะครับคือเป็นศูนย์หมดเลยคือว่างเปล่าอันนี้คือผมลงให้ใหม่นะครับเนี่ยคุณดู คือมันมีเยอะมากคุณจะเอาอะไรครับคือแบบ ระดับโลกใช้กันทั้งนั้นอ่ะผมบอกได้เลย ซื้อมาด้วยนะครับเสียตังค์ซื้อมาด้วยใหม่ๆเนี่ยจริงๆนะผมเสียตังค์ซื้อเลยนะยอมแลกเลย นะครับพวก Friedman พวกอะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะ บางทีเนี่ยเราแบบเราชอบมือกีตาร์คนนี้ใช้อยู่อะไรเงี้ยเราก็ไปหาซื้อหาโหลด ไปขอเขามั่งอะไรเขามั่งเอาจริงๆก็พูดตรงๆอ่ะเนาะถูกป่ะ นะใครใจดีก็แบ่งปันกันมาอะไรเงี้ย <laughs> นะครับ แล้วก็เอามาแบ่งปันอีกทีนึงเนี่ยครับคือมันมีเยอะมากนะ มันไม่ใช่มีแค่แบบ128นะแต่ว่าในนี้มันใส่ได้แค่128นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ย ผมเก็บไว้เยอะมากๆนะครับเยอะเลยครับคือเรียกว่าเป็นพันตัวก็ว่าได้เป็นพันแบบ เนี่ยพวก Marshall อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ คือแต่ละโฟลเดอร์ของผมนะครับเนี่ยครับมันก็จะมีเนี่ย IR มาใหม่เงี้ยเห็นไหมครับเนี่ยคุณดู2โฟลเดอร์นี้ก็เท่าไหร่แล้วล่ะถูกไหม100กว่าแล้วแล้วก็พวกเนี่ยมีพวกนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยนะมันมีคือมีเยอะ เนี่ยนะครับเสียงต่างๆนะครับไฟล์เสียงต่างๆอะไรพวกนี้ เห็นไหมอันนี้ผมก็จะเก็บเฉพาะ Line 6ของผมเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็เวลามีเครื่องเข้ามาผมก็ต้องแบบว่าเก็บพวก IR ไว้หรือว่าพวก preset เสียงนะก็ต้องขออนุญาตเจ้าของเครื่องเก่าเขาด้วยอะไรอย่างนี้เนาะประมาณนั้นนะอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับใครจะซื้อขายกันวิทไฟนะครับไม่ใช่แค่ขายอย่างเดียวบอกได้เลยครับขายอย่างเดียวซื้อที่ไหนก็ได้ซื้อที่อื่นก็ได้ไม่ว่ากันแต่เราขายอะไรเราขายเขาเรียกว่าขายความสมบูรณ์แบบขายความต้องการจริงๆคุณทำไมจะต้องซื้อไอ้นี่ด้วยเหรอ <laughs> มันพูดมากคุณทำไมจะต้องซื้อมาด้วยนี่เลยเพราะมันเป็นคนแบบนี้ไงคุณมันเอาของมานะครับ มันไม่ได้เอามาถ่ายรูปแล้วขายเฉยๆไม่ปรับปรุงไม่ปรุงแต่งอะไรไม่ทำอะไรให้คุณ no มันขายของไม่ได้แล้วครับคุณความชัดเจนอย่างเดียวมันขายไม่ได้นะครับมันต้องขายเขาเรียกว่ามี accessory มีของแถมมีระดับเกรดพรีเมียมแล้วก็ที่สำคัญคือมันมี preset มี IR แบบเนี้ยคุณชอบไหมคุณโดยที่คุณไม่ต้องไปหาโหลดอ่ะคุณคิดดูในการโหลดพวกนี้แต่ละอันมาค่อนข้างยากและที่สำคัญคือมันเป็น IR ที่บางตัวอย่างที่ผมบอกไปนะครับคือเสียตังค์ซื้อมาด้วย นะครับบางตัวก็ได้มาฟรีแต่คนที่ให้มาฟรีเขาก็เสียตังค์ซื้อมาเหมือนกันเนี่ยอย่างเงี้ยนะเนี่ย คือเนี่ย Friedman อะไรอย่างเงี้ยนะครับ พวกเนี้ยนะครับบางตัวก็ฟรีบางตัวก็เสียตังค์ซื้ออะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะครับมันก็ว่ากันไปเนาะเนี่ยและคือผมลงให้ครบหมดอ่ะ นี่ถ้ามี400กว่าผมลงให้หมดเลยเนี่ยมันมีแค่128จุได้แค่นี้ความจำของมัน แล้วก็ preset คุณดูเนี่ยเห็นไหม เอาตั้งแต่อันที่1เลยอ่ะเนี่ยเห็นไหมครับ ก็มีอะไรก็ลองเล่นดูแหละเราลองคลิกดูก็ได้เนี่ยเขาใส่อะไรไว้พวกนี้นะครับเราก็ไปแก้ไขได้นะครับเห็นไหมคือเคยเลื่อนลงมาอ่ะอันนี้อะไร เห็นไหมครับแต่เขาใช้แอมอะไรยังไงเนี่ยนะครับถ้าคุณไม่ชอบสมมติว่าคุณแบบว่าเอาไปแล้วไม่ชอบแอมนี้คุณก็เปลี่ยนแอมได้ เนี่ยเห็นไหมเปลี่ยนแอมแล้วก็ลองเล่นดูลองดึงนู่นดึงนี่ดึงนั่นดูแล้วก็กด save ก็แค่นั้นเองนี่วิธีการ save เลยนี่เห็นไหมแล้วก็กด save แค่นั้นเองครับอันนี้ผมไม่ save นะครับ เห็นไหมเนี่ย ผมให้คุณดูเลยเห็นไหมเนี่ยคือลงเยอะมากอันนี้ของ JBF ก็คือ Jumboh Guitar Fire เนี่ยใช้แอมอะไรก็ว่าไปส่วนใหญ่ผมจะใช้อาจจะใช้ clean นะครับอาจจะใช้ clean แล้วก็ lead นะครับก็เป็นพวกแบบว่าอาจจะใช้ lead อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือแล้วแต่นะแล้วแต่การใช้บางทีผมก็ใช้เป็นก้อนเนี่ยจะชอบมากเลยก้อนเนี้ยนะครับใครที่มีอยู่เนี่ยครับลองได้เลยก้อนเนี้ยดีมากบอกได้เลย เสียงโคตรดีนะครับเนี่ยเห็นไหมคือผมทดลองมาเนี่ยทุกก้อนนะครับเนี่ยทุกก้อนเนี่ยที่มันมีอยู่นะครับเราก็ทดลองแล้วก็เอาที่เราชอบนะครับนะลงไปนะครับหรือว่าใครอยากจะดูคลิปก่อนอะไรเงี้ยนะครับก็ไปดูได้เลยนะครับที่ช่องผมได้เลยอย่างเงี้ยนะครับนะ คือมันจริงๆแล้วนะมันมี preset อีกเพียบเลยเป็น100 preset แต่ว่าในนี้มันได้แค่ 32D โอ้โห 32D คุณก็ มันก็เยอะมากแล้วนะครับ32คูณ4อ่ะคุณนะครับคูณเข้าไปนะกี่ preset ล่ะครับนะเนี่ยมันเยอะมากนะครับนะเห็นไหม คือลงให้เต็มอ่ะเอาจริงๆลงเข้าไปให้ได้แบบเต็มๆเลยเห็นไหมเนี่ยมันคุ้มไหม คุณต้องดูไส้ในก่อนบางทีเนี่ยครับร้านก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันแต่บางทีเนี่ยคุณต้องลองไปนั่งกินต้องลองไปสัมผัสดูมันไม่เหมือนกันแน่นอนบางทีเอ้ยร้านโกเด้งนะครับขออนุญาตร้านโกเด้งเอ้ยเหมือนกันนี่หว่าที่ไหนได้หุ้ยร้านนี้แม่งใช้กระดูกแมวโคตรหอมเลยเอ้ย <laughs> อันนี้คือผมเปรียบเทียบให้ดูเห็นไหม คือบางทีเนี่ยเราอย่ามองแต่ภาพบางทีการซื้อของซื้ออะไรบางทีเนี่ยรถก็เหมือนกันนะครับหรือกีตาร์ก็เหมือนกันบางทีบางตัวที่เราแบบว่าเอ้ยใฝ่ฝันว่ามันจะดีงามมันจะ ทำให้เราเล่นเก่งขึ้นหรือว่ามันจะสัมผัสดีบางทีคุณต้องไปลองสัมผัสมันจริงๆเลยครับของพวกนี้เหมือนกันครับผม ร้านคุณก็ต้องเข้าลองมาสัมผัสดูลองซื้อไปเล่นดูเฮ้ยมันดีจริงอย่างโฆษณาหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ถูกป่ะ มีอะไรให้เด็ดๆบ้างเนี่ยถูกป่ะเหมือนกันครับทุกอย่างอันนี้คือปรัชญาการใช้ชีวิตเลย เห็นไหมครับ คุณต้องลองสัมผัสดูนะครับนะ เราตั้งเสียงให้ด้วยนะครับ ใส่ก็เรียกว่าพิเศษเลยนะครับอ่ะโอเคจัดไปขายจริงส่งจริงชัวร์ 100% นี่แล้วก็เดี๋ยวมีในสินค้าอะไรต่างๆเนี่ยคือเพียบเลยนะครับแล้วก็รอแพ็คของด้วยนะครับแล้วก็กีตาร์เอฟเฟกเข้ามาในเฮดรันเนี่ยนะรีวิวกันยังไม่จบเลยนะครับนะเพราะว่ามันดีจริงๆนะครับนะทุกเอฟเฟกนะครับมันสร้างมาให้เราตอบโจทย์เราทุกอย่างแต่ว่าบางทีเนี่ย เราต้องศึกษากับมันด้วยนะครับศึกษาแล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับมันนะครับถ้าเรารู้เยอะปัญหาจะน้อยถ้าเรารู้น้อยปัญหาจะเยอะนะครับ นี่เห็นไหมครับ เราทำให้ดูเลยเห็นไหมนี่มันน่าซื้อไหม ลงไปหรือว่าใครซื้อมาแล้วเฮ้ยอยากจะส่งมาให้ vivo จะไฟลง preset ให้ก็ได้เลยครับยินดีครับผมนะเพียง 999 บาทเท่านั้นนะครับโหคุณเลือกได้เลยคุณจะเอา IR แบบไหนเอาแบบเต็มเต็ม128 เลยนะครับหรือว่าจะเป็น preset อะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราลงให้หมดเลยนะครับใช้เวลาลงไม่นานครับวันเดียวหรือ 2 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยคุณรอรับของได้เลยนะครับถ้าเป็น Line 6นะแต่ต้องเป็นบางรุ่นด้วยบางรุ่นเนี่ยมันก็ต้องจำเป็นที่ต้องแบบว่านั่งปรับกันอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็แล้วแต่ยังไงก็ลองทักมาดูได้เนาะอ่ะโอเคนะครับผมนะฝากร้านนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับขายจริงส่งจริงชัวร์100%และที่สำคัญคือมี accessory มีของแถมนะครับมีรายละเอียด detail ต่างๆ ให้คุณได้ดูให้คุณได้สัมผัสด้วยนะครับอ่ะโอเคจัดไปครับนะกับคลิปโปรโมทนะครับสำหรับเจ้า HX STOM XL นะครับ by Jumboh Guitar Fire จัดไปครับ